สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับการเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยนะครับ กุญแจรถยนต์เนี่ยทุกดอกที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีร่องบากไว้สำหรับใช้ ไขควงปากแบนหรืออะไรแบนๆก็ได้ครับ แล้วก็ งัดเข้าไปบิด นะครับ บิดเปิดออกมา เมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็น ตัว เซ็นเซอร์ของอุปกรณ์รีโมทนะครับ ก็ จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ มี ถ่านแบตเตอรี่อยู่ด้านใน อันนี้ก็จะมีร่องบากเช่นกันนะครับ ต้องค่อยๆงัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหัก ค่อยๆงัดไปเรื่อยๆ รอบๆนะครับ เมื่อเรางัด รอบๆทุกอันแล้วนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ ส่วนซีลยางสีดำๆที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นซีลกันน้ำของเขานะครับ แล้วก็จะมี แบตเตอรี่นะครับ ที่เรียกว่าถ่านกระดุมนะครับ ก็เราก็เอา ถ่านตัวนี้นะครับ ไปเทียบซื้อ มีหลายรุ่นสำหรับของผมนี่จะเป็น cr หนึ่งหกสองศูนย์ นะครับ ก็ซื้อมาจาก เซเว่น ไม่มีอะไรยากครับ เราสามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับ ถอดอันเก่าออกแล้วก็เอาอันใหม่ เสียบเข้าไปแทน แล้วก็ ประกอบ กลับเข้าที่เดิม ต้อง ค่อยๆนะครับ ดูดีๆไม่ให้ยางกันน้ำพับนะครับ เมื่อ ลงล็อกดีแล้วนะครับ ก็กด กดให้ลงล็อกอีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่ายางพับหรือเปล่า หลังจากนั้นก็นำประกอบเข้ากับตัวกุญแจ รีโมทของรถยนต์ได้ ตามปกติเลยครับ กดให้ล็อกแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้เองครับ ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านเราจะเสียประมาณ สามร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วแต่บางร้าน เปลี่ยนเอง สี่สิบห้า บาทครับ